วันนี้เราก็จะมาหลังนี้เป็นหลังแรกนะคะ ก็เป็น Dream Place 2 คราวนี้เนี่ยในตัว Dream Place 2 ตัวนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกัน ตั้ง Q&A ได้เลยสำหรับหลังแรก ถ้าลูกค้า renovate เองลูกค้าจะถาม budget ว่าเฮ้ยถ้าเกิด renovate จะประมาณเท่าไหร่
ตรงนั้นนี่คือรั่วเหรอคะ นี่คำถามนี้ดี
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ น่าจะรั่วในเรื่องรั่วซึม ก็แนะนำผู้ซื้อได้ว่าอาจจะต้องรื้อกระเบื้อง แล้วก็ทากันซึมนะคะ แล้วก็มีการทาแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่แล้วเก็บสี เดี๋ยวเราไปกันหลังถัดไปนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ถามหลังนั้นอีกทีนึงอันนี้เป็นบ้าน renovate นะคะ ทีมดีไซเนอร์ค่ะ เขาจะเข้ามาดูว่าระบบไฟใช้ได้ไหม ระบบน้ำใช้ได้ไหม มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนบ้างอย่างพื้น สุขภัณฑ์ ตัวหลังคาเองจะเป็น signature ของบริษัทนะคะ ไฟไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะคะ ถ้าเสียหายมีการแก้ไขปรับปรุงให้
พี่แม่หนูถามหน่อยได้ไหมคะ ที่หนูขี่เข้ามาหนูเห็นน้ำแบบเยอะๆอะเวลาน้ำหนุนมากๆน้ำท่วมไหมคะ
ก็เคยเจอลูกค้าถามเรื่องจำนวนเสาเข็มอะค่ะว่าอย่างข้างหน้าบ้านที่เป็นโรงจอดรถอะโครงสร้างบ้านมีเสาเข็มไหมหรือว่าแค่ตัวบ้านนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้รู้ลึกสักเท่าไหร่เนาะแต่พอแบบไปเจอหน้างานจริงไปเจอลูกค้าจริงอะค่ะ ลูกค้าค่อนข้างอยากรู้ในเรื่องของ quality ของบ้านมาก เขาก็เลยจะถามลึกมากเชิงเทคนิค เพราะฉะนั้นคือถ้าจะเป็นนายหน้าก็คือจะต้องมีความรู้แบบรอบด้าน โดยเฉพาะงานเรื่อง production นะคะ
ลูกค้าเนี่ยมีคำถามต่างๆนานา ซึ่งบางครั้งถ้าเราไม่เตรียมไป เราก็ทำให้เราไม่ดูมืออาชีพอะค่ะ การที่เรามาอบรมครั้งนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า การมีคำถามเตรียมไว้ให้ลูกค้านั้นมันเป็นมืออาชีพค่ะ ก็ได้ความรู้มากเลยค่ะ
การตกแต่งแบบไหน แล้วส่วนไหนที่เราจะต้องทำใหม่ให้ลูกค้ามีอะไรบ้างเงี้ยเราสามารถจะคุยกับลูกค้าได้ถึงลงลึกถึงรายละเอียดอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหม่มนะคะจากบางกอกแอสเซทค่ะ คุณแขกนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะแล้วทำไมอันนู้นไม่เหมือนอันนี้อ่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเนี้ยเราจะเป็นส่วนที่จอดรถค่ะ ส่วนตรงเนี้ยเราจะเป็นส่วนที่ใช้งานของตัวบ้าน
อ๋อ
จริงๆอ่ะมันได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องของโครงสร้างของตัวบ้าน เพราะว่าอย่างเราเนี่ยเรา ในเรื่องการขายเราอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องโครงสร้างของตัวบ้านมาก พอมาเข้าคอร์สวันเนี้ยเราก็ได้รู้พวกโครงสร้างของตัวบ้านสามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้มากขึ้น มันก็ทำให้เราแบบว่าขายได้อย่างมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ดูมีความเป็น professional มากขึ้นด้วยอะค่ะ
บรรยากาศเรียนวันนี้นะคะ ก็คือตื่นเต้นเราได้เห็นของจริงนะคะ จากที่เราดูในเว็บไซต์อย่างเงี้ยค่ะ พอเรามาดูของจริงปุ๊บเราได้ข้อมูลเพิ่ม เราได้ความรู้เพิ่มสำหรับบ้านแต่ง renovate อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีข้อมูลเพิ่มแล้วก็ตื่นเต้นกับบ้านที่เป็นของเราที่เราจะโพสต์ขายได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคุณแม้วคุณแขกนะคะ ก็คือมีความรู้ที่ละเอียดลงลึกแล้วสอนเราได้อย่างรู้จริงอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่แบบภูมิใจนะคะ กับโค้ชอะค่ะ
ดูสนุกสนานค่ะ ก็พี่เขาก็ให้ความรู้ ทั้งเชิงลึกแล้วก็ค่ะการเตรียมตัวการตอบคำถามหน้างานนะคะเมื่อเวลาลูกค้าถามอะค่ะก็คือได้เปิดมุมมองแล้วก็ได้ความรู้กว้างขวางมากขึ้นจากเดิมอะค่ะ
การที่ทางบางกอกแอสเซทเนี่ย ให้ข้อมูลด้านนี้ค่ะเราก็มีความรู้ให้ลูกค้าแล้วทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นเชื่อถือเราได้มากขึ้นค่ะวันนี้ที่ได้มาก็รู้สึกดีมากๆค่ะ
บรรยากาศคือสนุกสนานค่ะก็ได้ความรู้กันไปเยอะเลยค่ะใครพลาดถือว่าเสียดายมากค่ะถ้ามีอีกมีโอกาสทำคอร์สแบบนี้อีกก็อยากให้จัดแล้วก็มากันเยอะๆนะคะเมื่อก่อนเราไม่ได้สอนคอร์สแบบนี้เลยค่ะแต่วันนี้ใครที่มาในคอร์สวันนี้ถือว่าดีและคุ้มมากเลยค่ะ